ครับผม ก็จะมาดู นาฬิกานะครับ บางรุ่นนะครับ ที่เวลาลูกค้าได้เครื่องไปแล้ว ทัช ไม่ค่อยตรงนะครับ บางทีทัชยากฝืดๆนะครับ เพราะอาจจะเกิดขึ้นได้จากเวลาเราดึงแผ่นเคลือบมันเนี่ย เวลาเราดึงออกแล้วนะครับ ตัวคราบกาวเนี่ยยังเหลือค้างอยู่ที่หน้าจอแบบประมาณนี้นะครับผม ทำให้เราทัชเนี่ยหนืดหนืดมือหรือว่าบางทีหน้าจอมันจะสัมผัสเองนะครับ วิธีแก้ก็ง่ายๆนะครับ ใช้สกอตเทปนะครับ ติดที่หน้าจอนะครับ แล้วมาลอกเอาคราบกาวออกนะครับ ค่อยๆดึงออกก็ได้ครับ จนคราบกาวเนี่ยที่ค้างๆอยู่เนี่ยมันออกไปจนหมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราพอเสร็จเราก็มาลองทัชใหม่ดูนะครับผม ก็จะเป็นได้กับบางเรือนนะครับ ก็ไม่ได้ทุกเรือนนะครับ อยู่ที่อุณหภูมิการส่งของหรืออะไรอย่างนี้นะครับ เป็นปกตินะครับผม ไม่ได้เครื่องเสียอะไร โอเค ขอบคุณครับ